สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มากับเพื่อนสาว เพื่อนสาวแสนสวย
สวัสดีค่ะ
ใครสวยกว่ากัน
สวยกว่า
สวยกว่า
ฉันไม่ยอมอยู่แล้วฉันต้องสวยกว่า
มื้อนี้ <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้ Aodzey on Tour ตอนนี้อยู่ในร้าน ชาเขียวนะคะเนาะอยู่สถานีอะไรนะ MRT อโศก
MRT อโศก
MRT อโศกมื้อนี้สิพากันไปเซอร์ไพรส์นะคะสิพากันไปเซอร์ไพรส์น้องโบ คุณโบวี่น้องโบเจ้าของร้าน
ร่าเริงแนว
ละเริงแนวร้านเฮ็ดเล็บนะคะเนาะตามที่แบบ Aodzey on Tour ได้ไปซอยน้องเขาเฮ็ดตกแต่งร้านเฮ็ดร้านแล้วก็จนเพิ่นเปิด ก็บ่มีเวลาได้ไปจักเทื่อ ก็เหมือนเขาจะว่าเราลืมเขาหรือเปล่าเนาะ
มื้อนี้ก็เลยสิมาเซอร์ไพรส์นาง
คือ <laughs>
บ่ได้บอกจ้ะ
พอถึงมื้อเปิดแล้วก็มันช่วงโควิดมากอะบ่ได้พากันไปคือรู้สึกว่ามันเฮารู้สึกบ่สบายหยังนิดๆหน่อยๆเฮาบ่อยากสิไปร้านเขาเพื่อหันลางเทื่อเขามีลูกค้าจั่งซี้มันอาจสิแบบ เฮา save ตัวเจ้าของเพื่อเจ้าของเป็นหยังสิบ่ได้ไปติดคนอื่นนะคะเนาะก็บ่ได้ไปหาน้องจักเทื่อ จนวันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์ Aodzey on Tour กับหมู่ ลิลลี่ชื่อนางนะจ๊ะเด้อ <laughs> ชื่อนางแต่ว่าหังเอิ้นลิลลี่นำแฟน
มีคนตั้งให้เอิ้นยากชื่อนางก็เลยให้ชื่อลิลลี่
นำแฟน Aodzey on Tour เพราะว่าเรา ออกคำว่านางบ่ได้เราออกนางยามใดเราหังออกเน่า
กลายเป็นเนาเลยก็เลยต้องเป็นลิลลี่
เรียกทีไรก็เป็นเน่าเน่าเน่าทุกทีใช่ไหม
เน่าเน่า
เออยามใดก็เป็นเน่าก็เลยเปลี่ยนให้ชื่อลิลลี่นะจ๊ะเนาะเปลี่ยนให้ชื่อลิลลี่ก็ เดี๋ยวสิพากันไปเซอร์ไพรส์หมู่นะจ๊ะเนาะก็จะเก็บบรรยากาศ ร้านมาให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะอยู่สุทธิสาร MRT สุทธิสารทางออกที่3เดินพอออกปุ๊บก็เลี้ยวขวาใช่ไหม
ใช่สิ
เลี้ยวขวาย่างตรงไปประมาณ190เมตรเนาะ
เขาเอิ้นว่าหยัง
ถึง190เมตรไหม
เอ่อน่าจะถูก
ประมาณ190เมตรย่างออก MRT ทางออกที่3 แล้วก็
เขาเอิ้นรัชดาสุทธิสาร
เขาเอิ้นรัชดาสุทธิสารนะจ๊ะเนาะถ้าผู้ใดไปก็ฝากไว้นะเด้อจ้ะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในร้าน
ผู้ใดอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนได้เด้อจ้ะ
ไปอุดหนุนน้องเขาเนี่ยเด้อค่ะนะราคาถูกนะคะนะบ่แพงแล้วก็ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นหลายเดี๋ยวพอไปถึงเรา Aodzey on Tour สิเจรไนให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเจรไนให้ฟังว่ามันมีหยังแหน่โปรโมชั่นหยังแหน่แล้วก็ถ่ายบรรยากาศร้านมาให้เบิ่งพร้อมทั้งเจ้าของร้านคนสวยนะจ๊ะเนาะจะไปเซอร์ไพรส์น้องโบกันเดี๋ยวไปกันเลยจ้า กำลังต่อแถวนะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ MRT เราจะไปลงสุทธิ ตอนนี้ ออกมาจากMRT สุทธิสารแล้วนะจ๊ะเนาะทางออกที่3เสร็จแล้วพอออกมาปุ๊บก็เดินขวามือนะคะเนาะเดินตรงขวามือไป ประมาณ190 เมตร เราจะเดี๋ยว เราจะมาเตรียมกันก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวจะมาเตรียมกันกับหมู่กัน เราเดินไปใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปแกล้ง
ดู
ไปดูป้ายหน้าร้านดีไหมแล้วก็ทำแบบเหมือนไม่อะไรเดี๋ยวให้น้องเขาเดินออกมา
ได้ได้ได้ อ่า เออโอเค
หรือว่าเขาจะให้ช่างเดินออกมา
ไม่เป็นไรใครเดินมาแล้วก็ ทำเป็นไปถ่ายดูป้ายก่อน
เดี๋ยวเฮาสิไปนะจ๊ะเนาะไปฮอดร้านปุ๊บ เดี๋ยวจะพากันไปแกล้งยืนเบิ่ง โปรโมชั่นเบิ่งราคาหน้าร้านนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า น้องโบสิออกมาบ่ นะคะเนาะ ไป พอทางออกที่3แหละยางมาเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะขวามือแล้วก็เลี้ยวไปนำเส้นทางนะจ๊ะ
เป็ดย่างนาทองอาจจะเป็นภัตตาคาร
เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นนี่ร้านเป็ดทอง เป็ดย่างใช่ไหม
นาทอง
เป็ดย่างนาทอง ที่จริงปักหมุดนะคะเนาะ พอออกทางออกแล้วปักหมุด ก็สิไปน้ำ ไปน้ำอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ GPS ไปน้ำ GPS ได้นะจ๊ะเนาะ อุ้ย
มีสองร้านร้านนี้หรือร้านไหน
ไม่อยู่ ร้านนี้แหละ <laughs> เจ้าของร้านทองนะคะเนาะรอเมื่อนี้ย่างมาไปเห็นซ้ำเห็นแต่ลูกน้องเพิ่นนะจ๊ะ
อยากเข้าไปซื้อทองไม่ใช่ซื้อทองเอาไปจำ เอาทองไปจำบอกน้ำของ
เข้าไปนี่ไม่ใช่ไปซื้อนะไปจำ
นี้ไม่ใช่ร้านนั้นเธอจำผิด
ร้านนี้ ร้านนี้นะคะร้านนี้นะคะ เห็นบ่แวบๆ
เธอจำผิดร้านฉันบอกแล้วว่าร้าน
เมื่อกี้จำผิดร้าน
เขาไม่เปิดร้านหรือเปล่า
เฮ้ยมาเฮ้ยเปิด
เปิด ไม่เปิดร้านโบนี่ไม่เปิดอ่ะมึงมาเซอร์ไพรส์บอสแบบที่นี่
นี่ จริงเหรอ จริงเหรอ
เขาว่าเปิดร้านเนี่ยนั่น
เอ้ย เอาเหรอ
มาเซอร์ไพรส์บอส ร้านเขาเปิดอ่ะ เป็นไง เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บอกยางแพงเลยจ้ะเขาก็เปิดร้านน้องเขาเปิดร้าน
เป็นเรื่องตลกมากเลยมาเซอร์ไพรส์เขาก็ถึงเซอร์ไพรส์โอ้ยอุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์เขา
ตายบอ ร้านปิดไม่ดิมซิมเลยหันกล้องไปให้เบิ้ง
ดู นี่นะจ๊ะเนาะซื้อร้าน ละเริงนิว
ระเริงแนว
เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ โอ้ยนี่นะจ๊ะเนาะร้านละเริงนิว นี่นะคะ โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย ร้านบ่เปิดนะจ๊ะเนาะมาเซอร์ไพรส์เขาเจ้าของก็ถึงเซอร์ไพรส์วะ อะไรวะ อุ้ยจริงอ่ะจริงเหรอ
เออโทรหาดิ
นี่นะจ๊ะ โอ้ยขำมากเลยว่ะ
เปิดบ่ายหรือเปล่าลองโทรดิ
ขำไม่ออกเลยนะทีเนี้ย
ถาม ไร
มาเซอร์ไพรส์เขานะคะเนาะ
เขาไม่เปิด
ขนมก็ซื้อมาฝากเขามาเซอร์ไพรส์เขาตัวเองโดนเซอร์ไพรส์เจ้าของถึงเซอร์ไพรส์
บ้านปิด
ร้านปิด เฮ้ยอุตส่าห์บอกกันว่าเดี๋ยวอีกสิกลับกล้องไว้ละสิถัดจับตอนหน้าของอัน หน้าของน้องโบนี่เบอร์นะคะเนาะ ที่ไหนได้หน้าเจ้าของเบอร์เองไม่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่แมสนะมันจะเห็นความเบอร์ของหน้ากูมากเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหเดี๋ยวจะลองทำไงเอาไงต่อ
ทักไปหาดิ
เอาไงต่อมึงลองทักถามสิเดี๋ยวตอนนี้กำลังให้มูทักถามเบิ่งแล้วกันเนาะว่า ทำอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวทักไปถามว่าเป็นยังไงบ้างที่ร้านนะ
อืม
ถามประมาณนี้แล้วก็ประมาณแบบว่า วันนี้ที่ร้านเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เดี๋ยวให้มูลองทักไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ โอ้ยพออยากเสือนะคะเนาะเอาเสียงตัวมาเซอร์ไพรส์เขา ถือเขาเซอร์ไพรส์ <laughs> ตลกว่ะ ตลกมากเลย โอ้ยมาเซอร์ไพรส์เขานะคะเนาะ เป็นไงมาเซอร์ไพรส์เขาเป็นไง เป็นไงบอกหน่อย เดินเซอร์ไพรส์ตัวเอง
หัวสะดอก
แต่งตัวมาแบบอย่างสวย <laughs> มาเซอร์ไพรส์เขานะคะเนาะ
แล้วก็ มันว่า
<laughs> ถึกเซอร์ไพรส์ซะเองโบวี่อยู่ไหนนะ เขาไปเที่ยว
โบวี่ไป เที่ยว
เขาไปเที่ยวนะจ๊ะเนาะเขาไปเที่ยวมาเซอร์ไพรส์เขา เจอเซอร์ไพรส์ซะเองเลยนี่นะจ๊ะเนาะร้าน นี่นะคะ โอ้ยเนาะเอาไงเรา
แกฉันว่ามันเป็นกับโทรศัพท์ฉันเนี่ยมันจะพัง
เห็นไหมกลับบ้าน กลับบ้านสิจะทำอะไรได้
โทรศัพท์ฉันมืด
<laughs> กลับบ้าน
กลับบ้านจ้า
เดี๋ยวมือหลังสิมาเซอร์ไพรส์ไหม
เขาบอกเขาหยุดทุกวันจันทร์
เอาเหรองั้นเราโอ้เป็นเพราะเราอ่ะไม่ดูก่อนนะแน่เลยเขาอยู่ทุกวันจันทร์นะจ๊ะเนาะคือว่า ถามข่าวว่าหยังคือว่าต้องการที่จะเซอร์ไพรส์แบบอุบอิบอุบอิบ อุบอิบนัดกันแล้วว่าห้ามทักไปถามห้ามทักไปบอกแต่ว่ามัน ผิดหม่องที่ว่าเฮาบ่ได้ถามว่าร้านเขาเปิดปิดมื้อใดไม่ก็เข้าใจอยู่นะนึกว่า แบบโบเขาให้น้องๆเปลี่ยนกันหยุดไงเข้าใจไหม นึกว่านั่นเขาให้ลุงน้องๆเปลี่ยนกันหยุดนะจ๊ะเนาะในความคิดอยู่ตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าเฮ้ยมันจะหยุดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่นึกในใจว่าเฮ้ยเคยได้ยิน โบวี่บอกว่าจะให้น้องๆเปลี่ยนกันหยุดผลัดกันหยุดก็เลยเข้าใจว่าเปิด ก็เลยเข้าใจว่าเปิดโอ้ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เห็นบรรยากาศในร้านนะจ๊ะเนาะถ้าผู้ใดอยู่แถวสุทธิสารหรือว่าผู้ใดอยากมาเฮ็ดเล็บนะคะเนาะผู้ใดมาเฮ็ดเล็บ ร้านนี้รับประกัน confirm บริการดีราคาถูกแล้วก็ช่างนี่เป็นช่างมืออาชีพนะคะเนาะผ่านการแบบ เป็นช่างมาหลายปีแล้วนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวรอบหน้าถ้า Aodzey on Tour มาสิมารีวิวให้เบิงก็คือรอบหน้าบ่เซอร์ไพรส์แล้วเนาะไม่เซอร์ไพรส์แล้วนะ <laughs> รอบหน้าบ่เซอร์ไพรส์นะคะเนาะรอบหน้าสิตั้งใจมาแล้วก็นัดกัน booking มานะจ๊ะก็เดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศ ในร้านของร้านละเริงเนวนะจ๊ะเนาะละเริงแนวละเริงแนว ภาษาสิบ่เป๊ะปานใดนะจ๊ะเนาะ
อันนี้กะขนม
ก็ฝากไว้นะจ๊ะเนาะ
เค้ก
ฝากไว้อันนี้ซื้อมาฝากเขากินเองแค่จังไดสิกินแบบแบ่งกันคนละกล่องโอเคนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ Aodzey on Tour กับหมูกับฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวไปไหนรอบหน้าเดี๋ยวจะเอามาฝากอีกนะคะเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย ขำว่า